ประพฤตินตนให้ดีงามมีหลักอยู่ห้าประการข้อแรกห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใดเพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้า mm. เมื่อหยุดพรากชีวิตเจ mm. ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเอง mm. ข้อสองห้ามรักทรัพผู้อื่ จงเข้มแข็งมากกว่าที่จะอ,อ่อนแอข้อสห้ามทำผิดเรื่องชู้สาวจงซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตนเองข้อสห้ามพูดปทดมดเท็จจงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไปข้อห้า เสพติดของมึนเมาทั้งหลายหนทางของข้าง,ง่ายแค่นี้แต่ทำได้ยากนะ